ทำไมกะปิบาร่าร้องกันวะน่ะ พัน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 โอ้โห
หัวใจมันเต้นตึก
Support
อุ้ยแผลเน่าแผลเน่าแผลเน่าโอ้ยเป็นไข้เป็นไข้เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับ Deklaaon Channel นะคะ อยู่กับวี
ไปครับ
ลุงเต้ครับ
<laughs>
ค่ะก็มี 3คนนะคะ
มีคนจะนำเสนออะไรอ่ะ
อ๋อ <laughs> สามคนใช่ไหม
ใช่
มีคนจะนำเสนออะไรด้วยตรงนู้นอ่ะ
อะไรหรอ
นั่นคนเหรอน่ะ
นี่ครับ มาตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวผมครับ
นะฮะ
มองไม่เห็นนะมันมืดอ่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลยมืดตึ๊บ
โอ้พูดตื้อเลยอ่ะ
เอานะครับไอ้สองข้างทางของผมนี่คือจระเข้นะครับ
มืดมันมืด
ซึ่งผมเป็นคนปราบมัน ผมก็เลยชื่อว่า ชาลาทู
เนี่ยมันก็ยังกระดิกหางอยู่เลยเนี่ย
ไหน <laughs>
อันนี้คืออะไรขี้จระเข้อะ
โยนโคลนใส่เข้เลยเหรอ
นี่ผมปราบมันด้วยโคลนเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวจุดไฟกันมองไม่เห็นเลย
มืดอ่ะมันมืดอ่ะ
จุดก็ไม่ติดอีกฝนตก
เฮ้ย ขอโทษนะที่ไม่เห็นออร่าของจระเข้นะ
มืดจัง
วันนี้อยู่กับ Green Hell part ที่
ไป
11 แล้วมั้งน่าจะใช่นะครับวันนี้นะฮะภารกิจของเราคือเราจะสร้างบ้านกัน
เย้
บ้านกลางน้ำนะครับในจุดที่สวยที่สุดในป่าแห่งนี้ วันนี้พวกเราจะต้องเป็นวิศวกรเว้ยดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาช่วยกันคิดแบบบ้านก่อนว่าเราจะเอาบ้านแบบไหนพวกเรามีความคิดยังไงบ้างอ่ะในเมื่อเรามีสภาพอากาศพื้นที่แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสร้างบ้านกันแบบไหนดีอะ
ระหว่าง
ไง
ล็อก
อะไรอะไรลุง
เตาเผาถ่านโคลน
อ๋อ
อ๋อ นี่เหรอมันไม่
ใครก็ได้มาถางหญ้าตรงนี้ให้ลุงหน่อยสิ
เอาไว้กลางฝนเลยเหรอลุง
อ้าวเตะมีประโยชน์หน่อยเออเออนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ผมกำลังกินหญ้าอยู่แป๊บนึง
เออนั่นแหละโอ้
เออ
ได้แล้ว
ต้องใช้อิฐโคน
พอเรามีไอ้เครื่องนี้เขาเรียกว่าเตาเผาถ่านโคลนเนี่ยเราก็จะมีอะไรนะลุง
เข้ากองไฟใช่
แล้วเราก็จะทำโคลนได้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะไปสร้างบ้านได้ไวขึ้น จระเข้ตาย2ตัว
เอาใบบัวปิดไม่มิด
อี
Okay. Yeah.
<laughs> ได้ลุงได้
เดี๋ยวลุงจะไปหาเนื้อกะปิบาร่ามาให้
ได้ลุงได้
ระหว่างนี้ก็สร้างโครงบ้านกันไปก่อน
ได้ลุงได้ เฮ้ย
เอ้ย ลุงแต๋วแตกแล้วลุง
<laughs>
โทษโทษ
เฮ้ยเราสามคนมาคุยกันก่อนไหมว่าเราอยากได้บ้านแบบไหนคือฉันอยากได้บ้านกลางน้ำอ่ะ
ว่า ฉันอยากได้บ้านแบบฟรีๆอ่ะ
ผมอยากได้บ้านบนต้นไม้อ่ะ
เกินอันเนี้ยเกิน
โอ้ จะสร้างไงบนต้นไม้สร้างได้เหรอ
ได้
ยังไงอ่ะ
ได้ที่ไหนล่ะขึ้นยังไงล่ะ
แล้วก็ ไม่ยังสร้างไม่ได้หรอก เอาอยู่บ้านพื้นดีกว่า
ปากกระป๋องหน่อย ตั้งสวยมาก
ต่อไปนี้ถ้าเราเจอกระป๋องแล้วห้ามทิ้งห้ามกินด้วย
ทำไมครับ
เราจะมารวมกันแล้วเราก็เปิดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแถวๆนี้เผื่อมีสัตว์ป่ามาซื้อ
เก็บก่อนเผื่อได้กำไร เฮ้ยป่าที่ไหนจะมาซื้อเออ
<laughs>
บ้าบอ
อุ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตับนี้ได้ตับนี้ได้ <laughs>
อันนี้เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเราต้องหาไม้อ่ะหรือว่าต้องจุดไฟก่อน
ไหน ไม่รู้อะมันไม่มีอะไรให้ลงอะนะ
เนี่ยมันต้องใส่ไฟเอ้ยใส่ไม้เข้าไปแล้วก็จุด
ว่าต้อง
จะได้ถ่าน
ใส่ไม้เหรอยัดไม้เข้าไปเหรอครับอ๋อเราไม่มีไม้นี่เอง
ใช่ใช่
เสร็จแล้ว
อิดโคนอีกอะ
ต้องแปะอิฐโคนอีกอันนึง เรียบร้อยเขาบอกว่าใช้เครื่องมือสร้างถ่านไฟ
ต้องมีถ่านไฟ
เผาเผาเลยเหมือนไอเนี่ยเหมือนที่เราจุดไฟอ่ะ
ก็คือเราเอาไม้อะเข้าไปใส่อะลุงอ๋อต้องมาปั่นก่อนนะ
เออจุดไฟจุดไฟเราต้องปั่นไฟใช่
แต่ว่าฝนมันตกงี้ไฟมันยังไม่ดับแล้วไอ้
ดับไม่ดับมันเป็นเครื่องไงมันปิดแล้วไง
ลุงจุด
เออ
แล้วใช่ไหม
แล้ว
เอาดับแล้ว
ไหมควันออกไม่ดับ
เอาละทุกคนครับวันนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นพื้นที่ใช้สอยของเรา มันจะกลายเป็นบ้าน มันจะกลายเป็นที่ทำอาหาร แล้วก็จะกลายเป็นที่อยู่ของพวกเราด้วย ในที่สุดเราก็จะมีบ้านอยู่แบบเป็นหลักแหล่งกับเขาสักทีแล้วใช่ไหมฮะ จากที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่านี้มา50 กว่าวันแบบไม่มีที่อยู่นะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็
เร็วครับเร็วหน่อยเร็วหน่อย
เฮ้ยเราต้องแบ่งหน้าที่กันนะ JK พี่จำได้ว่า JK อ่ะเก่งเรื่องการทำฟาร์ม
<coughs> มันก็นิดหนึ่งอะนะ
งั้นเต้รับหน้าที่ปลูกฟาร์มเลยนะทำพวกที่ปลูกฟาร์มอะไรพวกนี้ทำเลยโอเคนะเฮ้ยเธอ
ฮะฮะ
เขาจำได้เธอเก่งเรื่องการหาของไม่หาไม้อะ
ใช่เหรอตอนไหนวะ
ตอนนั้นเขาจำได้วันนั้นนะเขาจำได้แม่นเลยเธอแบบหาไม้เก่งมากอะ
หายังไงอะต้องใช้อะไรอะ
ไม่เนี่ยเธอหาอยู่เนี่ยตอนนั้นอะงั้นเธอรับหน้าที่หาไม้หาเห็ดหาพวกนี้เลยนะโอเคปะ
เอา ได้ได้ได้เดี๋ยวหาไม้หาไผ่ให้
โอเค ฮ่าสบายแล้วที่เหลือก็นั่ง
เฮ้ย
อ้าวแล้วแก
ดู
พี่ไว้
ทำอะไรล่ะ
นี่ผมจำได้พี่ไว้อะ
อะไร
พี่ไว้มีความสามารถพิเศษพี่ไว้รู้เปล่า
อะไร
พี่ไว้หลงป่าได้พี่ไว้หลงไปหลงนู่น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 
<laughs> การเดินไปหาท่อนซุงนี่มันไกลมากเลยนะรู้ไหม กว่าจะได้มาแล้วแบกได้เดือน3ท่อนมีรถลากไหมลากทีเดียวแบบเป็นสิบๆอะไรเงี้ย เฮ้ย คนป่าอยู่ดีมันก็เดินมาย่องๆมายิงมันไปแล้วตายไปแล้ว ตึง โอ้มันจะกลายเป็นบ้านจริงๆแล้วใช่ไหม
ปิง
เว้ย
ขอโทษผมกินเนื้อเน่าไป ซวยแล้ว
อ้าว
ท้องเสียทำไงดีใครมีดอกบัวบ้าง
กินอันนี้นี่ยาฟ้า
ไม่ใช่มันท้องเสียเลย
ดอกบัวดอกบัว
มีนี่ไหมดอกบัว
ดอกบัวมีอยู่เต็มพื้นเลยเอ้ยไม่ใช่เต็มแถวแถวนี้เลยอ่ะลุงมีหนึ่งดอก
ขอโทษ ไหน ไหน ขอโทษขอโทษขอโทษตกใจเผลอกดกิน โอ้ย
รีบอ่ะรีบอ่ะ
โอ้ขาดอีกหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย
มีอีกหนึ่งไหม
เนี่ยดอกบัวเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมาเอามาเอา
ไหนลุงไหน
ตะเก้
หาดอกบัวกินก่อนโอ้ my god กินเนื้อเน่าไปอันนึงเลยอ่ะ อึ๊บ โอ้ย ขอยังชั่วหน่อย
ไม่หิวเนื้อลุงต้องการกินเนื้อ
ผมเจอสัตว์ละผมกำลังล่ากลับไปผมเจอกะปิบาร่า ทำไมกะปิบาร่าร้องกันวะน่ะ พูม่า
อะไร
เสือพูม่า
ชิบไก่ละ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  เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เฮ้ยผมทำไมผมเอาธนูไม่ได้เลยอะธนูผมมันไม่ออกตายตาย มันเกือบตายอะผมเอาธนูออกไม่ได้อะงงอะผมก็ว่าทำไมกะปิบาร่าร้องแปลกๆร้องแบบขู่ด้วย สวยแล้ว ผมน่าจะแผลเต็มตัวผมต้องรีบกลับไปพันแผลก่อน Oh my god Oh no
กลับมา
ผ้าพันแผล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  เปิดเปิดเปิด
คนอย่าตื่นตระหนก
ใครพันแผลบ้างใครพันแผลบ้างผมมีแค่หนึ่ง
ทุกคนอย่าตื่นตระหนก
เฮ้ยพัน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 โอ้โห เต็มตัวเลยครับพี่น้อง สวยแล้วหัวใจเต้นตึกตักตึกตัก
ลุงกำลังจะกลับไป support
เต้นจุบจุบ หัวใจมันเต้นตึกตัก
เก็บของใส่กล่องให้หมด
จะตาย
อยู่
จะตาย พัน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 
support
โอเคตอนนี้ผมพันละผมพันครบตัวละแต่ว่า อุ้ยแผลเน่าแผลเน่าแผลเน่า นอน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  โอ้ยเป็นไข้เป็นไข้เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน
เอ้ยเป็นไข้มากินนี่มากินนี่กินน้ำนี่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 
ไหนกินนี่กินนี่ ไม่มีหนี้ใช่ไหมลุงกินได้แต่ไม่ติดหนี้อะไรใช่ไหม
เป็น10
ตื่นมาแล้ว morning
โอเคตอนนี้แผลแดงแล้วเหลือแค่พันอย่างเดียว พัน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 
โอ้ยโชคดี
พัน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 
ทำงานต่อดีกว่า
เฮ้ ยโล่งใจ ไม่ตายแล้วเรา โอ้ยหัวใจหยุดเต้นแล้วนี่ฉันรอดจากการโดนเสือพูม่ากัดด้วยแหละรู้เปล่า
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยหมอลุงไม่ได้ลุงช่วยเอาไว้
กล้วยมาฝาก
เมื่อกี้นายบอกว่าไงนะนายรอดจากเสือพูม่าใช่ไหม
<laughs>
ใช่
แต่พวกเรานะสิไม่เคยโดนเสือพูม่ากัดเลย
ใช่
เย้
<laughs> ขิงจังหวะ เฮ้ย โอเคดูซิว่าเราจะคราฟอะไรได้ฮะแล้วก็วางกับกระดองวางกับเชือก2อันได้เลยปะเฮ้ยได้เลย
เอาว่ะ
ปึ๊บเป็นเกราะครับแล้วใส่ยังไงนี่เดี๋ยวนะที่แว่นขยายเปิดกระเป๋าเฮ้ย ทำเป็นเล่นดูดิ
ได้ยัง
ดูแขนผมดิ
อะไรอ่ะ
โอ้ยการเสือพูม่ากัด
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เออเป็นเกราะเป็นเกราะอยากได้ไหมเดี๋ยวไปล่าให้เดี๋ยวไปล่าให้โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวไปล่าให้เลย
เจ๋ง
ยังไม่ทันบอกเลยว่าอยากได้
ลุงอย่าพูดอย่างนี้สิโธ่เอ้ย
กันเสือกันคนป่าได้กันปิงไม่ได้สุดยอดเลย
ปิงมันทะลุ
ที่มีปิงเกาะนม
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยผมโดนปิงเกาะพี่แต่ผมหาปิงไม่เจอ
เอาแล้วอยู่ในเกาะหรือเปล่า
<laughs> แล้วเนี่ยโอ้โหจริงด้วยโอ้
<laughs> ลุงบอกแล้วว่ามันกันแต่เสือ
ไม่ ผมว่านะ
มันไม่กันปลิง
เดี๋ยวนะ กันปิงไม่ได้
เกาะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะเว้ย
ลุงก็เลยบอกเลยว่าลุงก็ไม่ชอบเกาะ
เสือมันก็กัดขาได้ปะวะ
เออ
<laughs> มันเปลี่ยนใจไปกัดคอขึ้นมาทำไง
เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เรายังสำรวจไม่หมดเลยนะครับพอดีกลับไปย้อนดูคลิปเก่ามายังมีเส้นทางบางเส้นทางที่เราไม่ได้ไปเลยเดี๋ยว part นี้เนี่ยเราจะต้องสร้างบ้านให้เรียบร้อยก่อนแล้วถ้าอยากสำรวจเดี๋ยวค่อยไปรอบหน้าครับ
จ้า
Monday Tuesday
เฮ้ยเรายังไม่ทำบ่อกรองน้ำเลยเนี่ยเฮ้ยไม่จำเป็นแล้วมั้งฝนตกขนาดนี้
Thursday
จำเป็นอยู่ตอนหน้าแล้งนะ
มีหน้าแล้งด้วยเหรอที่เนี่ยลุง
มี
โอ้ดียังมีให้อ่ะ
ลุงอยู่มันต้อง6 ปีแล้วลุงรู้
นะโอ้อยู่นานแล้วเนี่ย ลุงถ้าเกิดว่าที่กรองน้ำถ้าเกิดฝนมันตกเนี่ยน้ำมันจะไหลเข้าไปในที่กรองปะ
น้ำมันก็ต้องไหลไปที่กรองสิ
เหรอ
ใช่เพราะว่ามันจะได้กรองน้ำออกมาเป็นน้ำสะอาด
คนป่าเธอคนป่า
ไหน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 
อุ้ยเพียบเลยเพียบเลยถอยกันถอยกัน
กำลังเสริมข้ามฟากมาด่วน คนป่าเพียบเลย
โอ้คนป่าเยอะมากคนป่าเยอะมาก
ก็ต้องไป ไม่ได้อยู่ไหน
อยู่
ปาไม่โดนปาไม่โดน
กำลังไป มันได้ฆ่ามาหรือเปล่าน่ะ
มันจะตายหมดแล้วลุงผม มันอ้าวเรียบร้อย
ฆ่ามันอ้าว
เคลียร์แล้ว
โอ้ยแผลถยอกพี่ยังเป็นหนอง
<laughs> เหตุให้หยอก
แผลสยองด้วยนะ
ถลอก
<laughs>
พังเป็นหนอง
มาลงมาลงมาขาดเลย
แผลถยอกผู้พองเป็นหนอง
โอ้นะ
สร้างเสร็จแล้ว
บ้านเสร็จแล้วเหรอทำไมมันดูโคลงเคงเหมือนไม่เสร็จไงไม่รู้ฮะ
ฮะ
เสร็จแล้ว
มันดูแบบไม่เสร็จเลยวะ
ทำไมมันมีแค่นั้นนะ
ผมเหมือนว่าเหมือนมันไม่เสร็จยังไงไม่รู้อะ
นี่แหละบ้านของเรา
ไม่เต้ไม่แปะ ไอ้เราปิดไม่เราปิดเราปิดแน่
วางแน่วางแน่
ทำไมอ่ะรอปิดแล้วทำไมอ่ะ
จะรอปิดตอนท้ายมันจะเป็นคนสำเร็จไงเราก็มายืนดูอะไรวะ
วางดิไม่หนักอ่ะถืออ่ะ เอาหยุดแล้วหายเลย
แล้วทำไมต้องแย่งกัน
ไม่หายอยู่
แค่นั้นเองอ่ะ
เต้พี่ลงไปเอาใหม่แล้วนะ
แต่เขาโยนดินลงมาข้างล่างวะ
ไปแล้วอ่ะไปแล้ว
<laughs>
มาแล้ว
แข่งกันทำไม
แล้วไปครับไปเฮ้ยเย้
อะไรกัน เหมือนเด็กเล่นกันนะ
นายมันสู้เราไม่ได้หรอก
บ้าบอ
กัน อย่า
ไร้สาระเล่นอะไรกันไม่รู้ไร้สาระเสียเวลาแทนที่จะรีบแปะๆให้มันเสร็จ
ก็รีบแปะอยู่นี่ไงก็ที่
สาระ
เออ
เร็วๆเดี๋ยวก็รีบไป เดี๋ยว แล้วยืนรออะไร ฮะยืนรออะไร
ก็ดูซิว่าจะทำงานกันหรือเปล่า
บ่นคนอื่นตัวเองก็รอเล่นแหมโอ้โหอันตัดตอนสุดท้ายพอดีเลย
ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น
แปะดิแปะดิ
ไปสิ
แต่เร็ว
เออ
แปะดิ
เนี่ยมันต้องอีกก้อนหนึ่งพี่บีวิ่งไปเอายังทันเลย
เออเราชนะแล้วเราชนะแล้วเรากดให้ก็ได้อะเมื่อกี้เราชนะทั้งสองรอบแล้วเอาถอยสิ
ให้ลุงเล่นด้วยไหม หนึ่งสามซ่อง
สองซับ
เอ้ย
<laughs>
เอ้ยใส่ไม่ได้อะใส่ไม่ได้อะ ใส่ไม่ได้
เราไปทางแม่แล้ว
ไม่เขามองอยู่ของเขาไม่มีอิฐแต่เขาก็มองอยู่
อย่า ออกไป
ไป
ดูมือว่าใครจะแชมป์ ออก
คนมองก็ชนะแล้วอ่ะ
โอ้ยจะได้ปิดคลิปไหม
แค่มอง แค่มองก็ชนะแล้ว
แล้ว
แค่ทะเลาะกันติดอิฐเนี่ยนะโคตรตลกเลย
โอ้
โอ้ยกดจะนิ้วล็อกกันเนี่ย
ย
ซ้ำ
เย้
อ้าว
<laughs> อะไรวะจะแข่งกันทำไมวะเนี่ย
โอ
ผมคือผู้ช้นะ
เมื่อกี้บียังบอกว่าไร้สาระอยู่เลย
<laughs>
เล่นอะไรกันไม่รู้ละสาระเสียเวลาแทนที่จะรีบแปะๆให้มันเสร็จ
อ้าวมันใช้ท่อนซุงอ่ะอุ้ยมีคนโยนท่อนซุงลงมาให้พอดีเลย
เอามันหล่น
<laughs>
โอ้โห
<laughs> ขอบใจนะ
แค่วางเฉยๆ
เอาละต่อไปก็ใบปาล์ม
ลงไปใส่เท่าฐานแน่นอน้
เย เต็งเสร็จแล้วโว้ย
ลงเสร็จก่อน
เอาละ บ้านหลังเราบ้านที่เรา ใช้เวลาสร้างกันมาก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสียงนุ่มจัง
ไม่ใครเป็นไร
ไม้ไผ่10 อันตกน้ำ
<laughs>
เฮ้ยฝนหยุดตก
เฮ้ย
บ้านะ
เป็นไปได้อย่างไร ลงเลย ลง
เฮ้ย ภาพกำลังสวยถ่ายรูปเซลฟี่เลยเร็วๆ
ลุงปักตะไคร้ใช่ไหมลุง
นี่เลยมุมนี้เลย ทำไมต้องมายืนข้างกล้องวะ
อ้าว
เฮ้ยอย่าหัวบังเฮ้ยสวยมุมสวยแล้วหันไปมองนี่หันไปมองบ้าน
ว้าว
ทุกคนมายืนข้างหน้าหน่อยไหมถอยหลังมาหน่อยเต้ถอยหลังมาหน่อย
เร็วๆลุงง่วงมากเลยตอนนี้จะสลบแล้ว
บีถอยมาขวาบีถอยมาขวาขวา
ลุงขีดแดงแล้ว
ขีดแดงเหมือนกันแล้ว
กลับนิดนึงกลับนิดนึงกลับไปขวานิดนึงโอเคโอเคโอเคเอ้ยกลับมาซ้ายหน่อยโอเคโอเคหนึ่ง
สาม
สองสาม
สอง
โอเค
นอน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 
โอเค เอาละ ผมว่าวันนี้น่าจะพักผ่อนกันได้แล้วนะฮะเพราะว่าเล่นกันมาจะอีก15 นาที3ชั่วโมงแล้วฮะ <laughs> กับบ้านหลังนี้ก็หลังจากนี้ Green Hell เนี่ยจะมีถ่ายต่อไหมเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราจะเล่นกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีอะไรอัปเดตใหม่แล้วแล้วก็มีแค่อย่างเดียวพื้นที่ที่ยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับแต่ว่ามีนิดเดียวฮะรออัปเดตใหญ่เลยก็ได้ ถ้าวันนี้ก็เดี๋ยวพักก่อนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์
เก็บไว้กดไลค์กดแชร์
ใช่ วันนี้ไปติดตามพี่บีได้ติดตามพี่เต้ได้ที่เต้ JK แล้วก็ลุงเตเขาต้องมีที่ติดตามไหมลุงเต
มีไม่ให้ตามไม่ให้ติดตาม
<laughs> โอเคลุงโอเคทุกคนครับวันนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ต่อยแรกหนานะฮะ